เดินเหนื่อย
ออกมาสำรวจสถานที่
วิชาอยาก ต้องบอกก่อนว่าวิชาว่าอยากเล่นน้ำทะเลนะ
เพราะว่า
เดินได้เดินเหนื่อย
อย่าเล่นน้ำทะเล <laughs> บอกว่าเส้นเนี้ย ร้านนวดเยอะมากข้ามถนนแป๊บนึงข้ามถนนแป๊บนึง คือบอกว่าร้านนวดอะ เยอะมาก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  ถ้าคุณเมื่อยกรุณามาที่แถวนี้ถ้าคุณหิว กรุณาไปพักทางอื่นโอ๊บขับได้ซิ่งมากแม่ อ่ะคือ นวลจันทร์มาสซาจไปแล้วหนึ่งร้าน เพลงมันดีว่ะ นี่ร้านนวด Enrich นวดอีกร้านหนึ่ง Enrich จ้า ไม่ได้ร้านที่3ชื่ออะไรอะสวรรณา เห็นไหมจ๊ะสวรรณาอีกร้านอ่ะฝั่งนี้ชัดกว่าอันนี้ร้านที่3ชื่อสวรรณา ไปต่อแล้วเดินเลยเซเว่นไปได้ยังไง ควายหรือว่าควาย
เรา
อันหนึ่งร้านนี้ชื่อ DB นวดสุขภาพ มันเห็นไหมอะ แม่งเซเว่นเต็มไปหมดอะแล้วฉันพลาดสิ่งเหล่านี้
ไม่ intention พวกเราจะเดินไปชายหาดไงไม่ต้องร้อนดันอย่างกับฉันก็ได้แต่ว่าถ้าสนใจก็
พัตราสวัสดี อันหนึ่งภูตะวัน